จังหวัดสกลนคร เมืองแห่งสามธรรม ธรรมะ ธรรมชาติ วัฒนธรรม มีทรัพยากรและภูมิปัญญาที่น่าสนใจ มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่มีชื่อเสียงด้านวัดวาอาราม และวิถีชีวิตที่ผสานหลากหลายวัฒนธรรม ปัจจุบันได้ปรับภาพลักษณ์และทรัพยากรเดิม เพื่อสร้างความดึงดูดใจแก่นักท่องเที่ยวหลากหลายกลุ่ม จังหวัดสกลนครซึ่งมีความพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นเมืองอัจฉริยะ สกลนคร Smart City
ครับวันนี้นะครับสกลนครเราตั้งใจนะครับที่จะทำให้เป็นเมืองแห่ง smart city ทั้ง 7 ด้านนะครับ ซึ่งเราก็ดูว่าเราเหมาะสมด้านไหนนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของสกลนครนั้นเราเหมาะเรื่องของการท่องเที่ยว เราก็ได้มีการติดตั้งเสา smart pole นะครับเรื่องความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของพี่น้อง แล้วก็ในอนาคตก็จะพัฒนาสู่ smart health นะครับเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง telemed กับคุณหมอที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากเห็นสกลนครเราเป็นเมืองแห่ง smart city อย่างแท้จริงในอนาคตครับผม